อิทธิฤทธิ์ในดวงใจหวานทะลุจอ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ทางช่องก็จะพามาพบกับความฟินความน่ารักของคู่รักคู่นี้ค่ะ น้องก็อตและน้องริชชี่ เรียกได้ว่าหวานทะลุจอกันเลยค่ะ เรามาชมภาพความหวานความฟินของคู่รัก คู่หวานคู่นี้กันเลยค่ะ อิทธิฤทธิ์ในดวงใจ ริชชี่ที่แปลว่าแฟนก็อต น้องก็อตและน้องริชชี่ค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาชมภาพความน่ารักของคนทั้งคู่กันเลยค่ะ
เราหิวข้าวอ่ะ พาเราไปกินข้าวหน่อยสิ พาไปกินอยู่นี้เลยนะ ไม่งั้นจะโกรธแล้วนะ เราหิวข้าวอ่ะ พาเราไปกินข้าวหน่อยสิ พาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นจะโกรธแล้วนะ